คุณพ่อก้องภพ สรงกระสินธ์เปิดใจจัดเต็มหลังชนาธิป สรงกระสินธ์เตรียมย้ายไปอยู่คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick to Ball วันนี้อยู่กับผมนะครับหนุ่มหุ่นหมีนะครับวันนี้จะมาเล่าเรื่อง คุณพ่อก้องภพ สรงกระสินธ์ เปิดใจหลังจากที่ชนาธิป สรงกระสินธ์เตรียมย้ายไปอยู่สโมสรคาวาซากิ ฟรอนตาเล่นะครับ กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งให้ผมด้วยละกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาด คลิปดีๆ ต่อไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ คุณพ่อก้องภพ สรงกระสินธ์เปิดใจแบบจัดเต็มหลังชนาธิปเตรียมย้ายไปอยู่คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ ควันหลงหลังจากที่สื่อญี่ปุ่น ออกมารายงานข่าวตรงกันว่าชนาธิป สรงกระสินธ์เตรียมย้ายจากคอนซาโดเรซัปโปโรไปอยู่กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ ทีมแชมป์เจลีกเหลือเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นล่าสุด คุณพ่อก้องภพ สรงกระสินธ์คุณพ่อของชนาธิป สรงกระสินธ์ได้ออกมาเปิดเผยถึงข่าวนี้ว่า ตนยอมรับว่าเซอร์ไพรส์กับข่าวนี้จริงๆ เพราะส่วนตัวสาบานได้เลยว่าไม่เคยเรื่องรู้มาก่อน จนเมื่อวานนี้ได้คุยกับคุณทิ ล่ามส่วนตัวของเจชนาธิปนะครับ เพื่อจะถามถึงโครงการที่จะเอาเด็กไปฝึกกับสโมสรซัปโปโร ซึ่งคุณทิเขาก็เงียบไปและบอกกับผมว่านี่พ่อยังไม่รู้เหรอว่า เจกำลังจะย้ายไปอยู่คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ ตอนนี้ผมกำลังเคลียร์สัญญากันอยู่ ผมเลยถึงบางอ้อว่าก่อนหน้านี้เจเคยส่งในไลน์กลุ่มของครอบครัวมาตอนตนยังอยู่สิงคโปร์ว่าหลังปีใหม่จะมีข่าวดีข่าวใหญ่ของบ้านเรา มันคือแบบนี้นี่เอง เจชนาธิปไม่เคยแพร่พายให้ใครรู้มาก่อน เก็บความลับสนิทเลย ขนาดผมเป็นพ่อยังไม่รู้เลยสักนิด มีหน้าวันก่อนผมพาเจไปไหว้พระแถวบ้าน เขาเปรยๆว่าปีนี้อยากได้แชมป์เจลีกและคว้า MVP ของเจลีกอีกครั้ง ผมยังคิดในใจว่าฝันไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นซัปโปโรแทบจะไม่มีทางเลย แต่มาร้องอ๋อ ว่าเจหมายถึงจะย้ายไปอยู่กับทีมแชมป์อย่างคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ถึงได้นึกออกสำหรับพ่อก็คิดว่าเหมาะสมแล้ว เพราะเจอายุ 28 แล้วครับกำลังอยู่ในช่วงที่พีคที่สุดของการค้าแข้ง ความจริงเขาอยากย้ายไปเล่นในยุโรปสักครั้ง แต่ดูแล้วไม่น่าเหมาะเพราะมีอุปสรรคที่ตัวของน้องเจเล็ก เกินไปเล่นกับทีมแชมป์เจลีกนี่แหละจะได้ไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวกันมาก เพราะตอนนี้ร่างกายเขาฟิตสมบูรณ์พร้อมที่จะสู้กับ ทีมฟรอนตาเล่อยู่แล้วครับ ครับนี่คือความคิดเห็นของคุณพ่อก้องภพ สรงกระสินธ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย